เออพี่น้องเอ้ย
อืม
ใส่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่กินแล้วเพิ่นย้านหนาวพี่น้อง <laughs> อุ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ
ยันอดหนาวบ่ได้
ใส่พุงนี่สุดยอดเด้
บ่ได้แท้บ่แม่นดอกพี่น้องแขวบ่ดีหยำบ่ขาด <laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องมากับยายหลอนนี่เก่ามื้อนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้ปลาคอใหญ่นะแม่เนาะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
นี่เอาได้ปลาคอใหญ่พี่น้องอุ้ยตัวบักใหญ่ต้มแซ่บปลาคอใหญ่นะแม่เนาะพี่น้องพี่น้องอู้ใส่บักขามอ่อนนะครับเด้อนี่ใส่บักขามหน่อยขามอ่อนโอ้แซ่บหอมหอมพี่น้องเอาแม่สดรสเฮา
แม่น มามาพี่น้อง
นี่แจ่วแจ่วแจ่วฝีมือยายหลอนโอ้เพิ่นเป็นแต่เผ็ดแท้แม่โอ้ยเนี่ย
บ่เผ็ดดอกพริกดิบ
อืมบ่ได้อันน้ำต้มเพิ่นนี่แหละ
โอ้เออ
<laughs> เอาแม่กินเลยแม่
แม่นอยู่สดซะก่อนพี่น้องบ่เป็นตาเผ็ดแท้เว้ยซิมมันก่อนเด้อ
เหนียวนี่เป็นจังได
อืมแซ่บสมอร่อยเลย
อืมสุดยอดคือใบอ่อนบ่
สุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้อง
จำน้ำพี่น้องอืมแจ่วสุดยอดเลย
ปีใหม่กินต้มปลาข่อใหญ่พี่น้อง
เอายังแม่กิน
มาเด้อมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง
กินแกมได้ไหมเนาะ
อือกินแกมก่อน
อืมได้เอามามาตักแหมให้อู้พี่น้อง
อืม
แกมได้เนี่ยกินแกมเนี่ยค่าดองแพงได้ไหมเนาะ
เออ <laughs>
<laughs> ค่าดองแพงกันนะตัวใหญ่แห้งว่ะคอโอ้เบิ่งมืออ๋อถูกแม่พูดเนาะโอ้ยเอาแม่ตักเอาเลยเด้อ
อืม
ตักเอาตักเอาระวังแต่กลางนั่นล่ะอืมตัวใหญ่แห้งพี่น้องปลาแจ่วพริกดิบ
เป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะปีนี้
โอ้ขาขนาด
ปีใหม่แต่ว่าคนบ่ง่ายใหม่เด้อพี่น้องคือเก่า
คนคือเก่าติ
อืมเปลี่ยนได้ไหมแต่พวกทรงผมเด้อพี่น้อง <laughs>
ฮักกันนานๆได้พี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่ผ่านมานะครับขอบคุณหลายๆเลยพี่น้อง
พี่น้องเครื่อง เอฟ ซี ผู้เก่าหั่นล่ะพี่น้อง
แนวกินบ้านเฮามาเนี่ย ปลาธรรมชาติครับพี่น้อง เป็นปลา ปลาสะยุสะ เนี่ยเนาะอือเนาะ ส่วนแห้ง ปลาโถ พูดน่ะ แม่ตักเอาเด้อพูดน่ะเนื้อพี่น้อง
อืม
กินได้บ่ใส่ใส่
กิบ่กิน
ใส่บ่กินเลย เซ็ตไป
เฒ่าแล้วเซากินไส้แล้ว
เซ็ตไปหล่นแล้วเว้ย <laughs> กินใส่กันพี่น้อง มองเสียบมัน
แจ่วก็แจ่วใหม่เด้อพี่น้องบักพริกดิบ
โอ้ ลุยมันลุยแล้วบัดเนี่ย
แจ่วบักพริกดิบ
เออพี่น้องเลย
อืม
ใส่ว่า ผู้เฒ่าเพิ่นบ่กินแล้วเพิ่นย่านหนาวพี่น้อง <laughs> อุ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ
ฉันอดหนาวบ่ได้
ใส่พุ่งสุดยอดเด้
บ่ได้แท้บ่แม่นดอกพี่น้อง แข้วบ่ดีหยำบ่ขาด <laughs> อืม
อืม
คักขนาดแจ่วก็คักอ้อง
ขมลำๆเนี่ย
ทดเอาแจ่วพริกดิบก่อน
ลงหมดเลยนะ
บ่ได้สง รสนัวๆเผ็ดแจ่วพริกดิบ
มันนะนะปลาคอ สุดยอดเลยพี่น้อง มันห่อนเนี่ย แก้ม ยายกินแก้มดอกผมกินใส่มันแล้วยายแก้มได้ โอ้ คักเลยไป โอ้คักเลยพี่น้องเอ้ย
อีกอย่างหนึ่ง
แซ่บของแท้เลย
จนเริ่มท่าโจ๊กเขา
คุยเราไปยังแก้วเลย
คุยเอาเลย แจ่วพริกดิบ
อืม บังมันพี่ เอ้ย อืม
คือมันคักเนาะ
อืมสุดยอดเลยเนาะ
สมไปลอยเลย
เมนูบ้านเฮา
สมไปลอยเลย ใส่มะขามหน่อยเด้อ
แต่เออมันสมไปเลยเนาะ
อืม ใส่มะขามดิบขามหน่อย
เจียวกับข้าวขนาดไหนวะเจียวพริกดิบเนี่ย
กินแบบบ้านๆเฮา ของเก่าของเดิม
ต้มแซ่บปลาค่อใหญ่สุดยอดเลยว่ะ แต่ว่าบ่มีกลางเด้กลางเด้ กลางเด้
อืม ฮ้อนๆจังว่าได้เป่าเนาะ
ปลาข่อบ้านเฮานี่มันแซ่บเนาะ ถ้ามันคอ
แซ่บแล้วปลาคอหน้าเฮา
ถ้าปลาข่อเลี้ยงพี่น้อง ใส่เพราะว่ามันสิบ่แซ่บเนาะ
อืม
ใส่มันบ่ธรรมชาตินะ คือหั่นนี่ธรรมชาติเนาะมันแซ่บ
มันบ่มันโพดเด้อปลา ปลาน้องสาวเจ้าของ
มันอยู่แต่มันบ่หลาย
มันบ่มันโพดคือเฮา เขาซื้อมาเขาใส่หัวอาหารน่ะ มันเด้ มันแห้ง
อืม มา พี่น้อง นะเนื้อมันอุ้ย มางเลย มางให้ยายก่อน ตากเอารถแม่ไว้
อืม
นี่ นี่พี่น้องหางมันอยู่พี่ <laughs> หางมันอยู่พี่
อืมหางกับหัวตัวใหญ่
ใหญ่แห้ง มันโลกว่าบ่เนาะตัวใหญ่แห้ง
อาจสิได้อยู่
บ่หม่อมมือดอก หางมันอยู่ หางอย่าว่าบ่มีกลางนี่มีกลางเนี่ยกลางพี่น้อง
โอ้ สองคนกินปลาข่อใหญ่เบิดโตสิบ่เป็นยิกบ่เว้ย มาโพดแท้ มันแซ่บพี่น้องสมอร่อย
กินอาหารอ่อนๆพี่น้องนั่นแหละมักกินแบบนี้แหละ กินพวกเนื้อพวกนั้นมันมันย่อยยากนะแม่เนาะ
แม่น
เนื้อปลาหมึกนี่มัน อาหารทะเลก็บ่ปานใดพี่น้อง
อ้อปลามันอ่อนดี
อืมลองคอดูนะ หมอตัว เนื้อมัน
กินไปกินมาก็อิ่ม
อืมอิ่มเหมือนกัน
เบิดตัวเลย
เนาะ มีไหมตัวบางใหญ่เนาะ
อืม ท้องใจพี่น้อง
เนื้อมัน โอ้ย ใส่สียังเสียบยังคัก อืม ตักใส่เจียวจะแม่นเสียบ
แม่นอยู่
อืม ตัวใหญ่แห้ง
ตักไม่ใช่ตอนปลาก่อน
เผาก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งปลาคอ แต่ว่าต้มมันจะดีอย่างหนึ่งมันได้สดน้ำพี่น้อง มันจงลองข้อดี เดี๋ยวอู้ย เนาะ ได้อิ่มได้อิ่มแล้วเว้ย อืม อืมผัก เนาะ ต้มแซ่บปลาค่อใหญ่พี่น้องแซ่บของแท้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามแล้วก็ผู้ใดเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งกันจะรอเฮ็ดคลิปดีๆนะครับ ป่าซื้อว่าสวัสดีปีใหม่นะครับเนาะมีแต่ปีดีๆเด้อพี่น้องอ้าแม่เว้าให้พี่น้องเนี่ย
อ่ะปีนี้เนาะเป็นปีใหม่พี่ พี่น้องสุผู้สุคน เฮ็ดหยังทำหยังลงไปก็ให้มีแต่สิ่งดีๆ ให้ได้ความ สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้อง ให้มีอายุมั่นขวัญยืน เฮ็ดหยังทำหยังก็ ขอให้ได้ดังสมความมุ่งมาดปรารถนาขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา อย่าให้อึดให้อยากอย่าให้ป่วยให้เป็นให้อยู่ดีมีแฮงเฮ็ดหยังก็ให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องปีนี้
เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนผู้ใดเดินทางอ่ากลับจากอ่า บ้านนะครับเนาะเข้าไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดก็ให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไว้ยังหลายเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ